สวัสดีค่ะน้ำมนต์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับน้ำมนต์ค่ะในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2568 คลิปนี้ เป็นคลิปแรกเนาะ
แม่นจ้ะ
ของงวดนี้ค่ะมื้อนี้มาตามน้ำมนต์วันที่20เนาะน้ำมนต์เนาะ
แม่นจ้ะ
เว้าสู่ฟังหน่อยค่ะฝันแนวใดนอ
อันฝันว่าเขามาบอกเลข
เขามาบอกมื้อใดนี่
มาบอกเมื่อคืนมาบอกเป็นโตเลย
มื้อคืนเลย
แม่น3โตเลยเขามาบอก
โอ้
อันนี้มาบอกแล้วมาบอกแล้วก็อันย่างเพิ่นก็ย่างอ้อมเรือนบอกเลขแล้วเพิ่นก็ว่าโอ๊ย มึงสิซื้อก็ซื้อเอาเด้อนางเลขตัวบอกนั่นน่ะมึงซื้อขึ้นซื้อลงเอาเพิ่นว่า
เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชาย
เป็นผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่ม
กลางคนบ่เฒ่าดอก
บ่เฒ่าแต่ว่าเป็นผู้ชายเนาะ
แม่น แม่น ผู้ชาย
จั่งใดต่อบัดนี้
อันเพิ่นบอกว่าอัน นะอันสิว่านางหรือเพิ่นสิว่าคือคล้ายๆว่าแบบคล้ายๆว่าหมู่กันนี่ล่ะ
อืม
แต่เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือจั่งบ่แม่นหมู่
ค่ะ
เพิ่นว่าอันมานี่มานี่สิบอกเลขเพิ่นว่ามาฮอดเพิ่นก็เขียนเลขให้เลย เขียนให้แล้ว
ก็คือบ่ได้ฮ้องบอกแม่นบ่
บ่ได้ฮ้องบอกเพิ่นเขียนเลยนี่ไปซื้อเอาเด้อนี่เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นเขียนให้แล้วเพิ่นก็บอกว่าไปซื้อเอาเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
ซื้อเอาตามที่ตัวมักนั่นล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้ผู้ชายน่ะ
อืม
ยังว่าบอกแล้วบัดนี้เพิ่นก็ย่างกลับไปกลับมาอยู่ทะเบียนรถโอ้ยอย่ามาบอกแล้วทะเบียนรถตัวนี้บ่ออกจักเที่ยดอกอันเฮาว่าจั่งซี้
อืม
มันบ่ออกจักเที่ยดอกทะเบียนรถข้อยนั่นเป็นหยังสิบ่ออกงวดที่แล้วมันก็ยังออกเลขรถเจ้าเพิ่นว่าเจ้าติซื้อบ่เป็น
อืม
ผู้เฒ่านั่นว่าบ่แม่นผู้เฒ่าดอกแต่ว่าคนกลางคนนั่นล่ะเพิ่นว่า
อืม ผู้ชายอืมค่ะ
ผู้ชายนะเพิ่นว่า แม่น
โอ้
อัน พ่อเว้าแล้วมันก็ตบอันฝากระโปรงรถฝากระโปรงรถก็เปิดขึ้นแหม ฝากระโปรงรถอัน
อืม
กระบะอันนี้ยังว่า
ค่ะ
เพิ่นเขียนเลขให้แล้วเพิ่นเขียนเลขให้นั่นเพิ่นก็ไปตบฝากระโปรงรถบัดฝากระโปรงรถก็เปิดขึ้น บ้านเพิ่นก็ไปเลยฝันบ่ยาว
โอ้ อืมฝันสั้นๆ
แม่น
ค่ะ
แต่เพิ่นเขียนเลขให้นั่น915เพิ่นเขียนให้น่ะ
915
แม่นเลขรถตัวใดฮู้บ่บัด491
4918 เนาะ4 ตัว
แม่น แม่น แม่นทางหน้ามัน
4918ถ้าจำบ่ผิดเนาะค่ะเพราะว่ามาตามน้ำมนต์นี่ดูเนาะค่ะ
แม่น แม่น
4918แต่ว่าเลขที่ผีเขียนให้ตัวใดคะ
915หยังวะ
915
แม่น
ค่ะ
ให้ตัดทางหน้าเด้อเลขทะเบียนรถก็ได้แต่เบิ่งทีละมันก็ลงขึ้นแต้มเดียว
อืม
เลขทางหน้ารถตัวใดเอาจื่อได้บ่
เลขข้างหน้ารถ
แม่นทะเบียนหน้า
49
แล้วก็หยัง
491
เออมาเลขตัวผีเขียนให้แล้วบัดนี้
เลขผีเขียนให้น้ำมนต์ว่า ตัวใดก็ว่าหันนี่
915
915เนาะค่ะ
แม่นจ้ะ
915
นี่ล่ะกลับไปกลับมาสองตัวนี่ล่ะซื้อขึ้นซื้อลงเอาสองขุมนี่ล่ะ
ค่ะ งวดว่างหันนี่โค้งสุดท้าย น้ำมนต์ฝันเกี่ยวกับรถเนาะ
แม่นจ้ะ
ฝันว่า
ได้แก่คนตาย
คนตายนี่ คนตายนี่3คน
แม่น
เอารถไปแก่ไปขน
แม่นจ้ะ
2คนนี่เป็นผู้เฒ่า
แม่น
ผู้หนุ่มนี่คนหนึ่งแต่ว่าทั้งเบิดนี่3คน
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
ถ้าผู้ใดตีเอาเป็นได้ค่ะ
แม่นได้ที่ใดยังวะ
2 3ก็ได้เนาะ
แม่นจ้ะ
2 1 2 3ตัดอยู่ในหันเนาะตีอยู่ในหันค่ะ
แม่น
เพราะว่าผู้เฒ่า2คน คนตายทั้งเบิด3คน
แม่น
ถ้าผู้ใดตีเอาเลขทะเบียนรถของน้ำมนต์นี่ก็
918
4918เนาะค่ะ
91กับ91เลข1กับเลข7มันสอบมักเป็นตัวเดียวกันนะ
ค่ะ ถ้าผู้ใดเอาเป็นเนาะน้ำมนต์ค่ะ
จ้ะ แม่นจ้ะ
ก็ถือว่าฝันแม่นค่ะ เพราะว่า แต่ว่าบางเทื่อนี่ก็ต้องเจาะให้ลึกเนาะเจาะให้ลึกค่ะ
ตัด แม่นต้องเจาะแล้วก็ต้องพลิกมึงในความฝันที่เว้าไปนั่นแหละ
ค่ะ เพราะว่ายังเทื่อเพิ่นบ่ให้แบบตรงๆ
แม่นจ้ะ
บางเทื่อก็บังๆไว้แน่ค่ะท่านผู้ชม เพราะว่
คันตรงหลายเขาก็สิอันนี้ตัวละแม่นบ่ล่ะ
าน้ำมนต์นี่งวดนั้นก็มาตามมือเลขออกเลยเนาะ ก็ให้ตรงๆค่ะท่านผู้ชม
จ้ะ แม่น
902เนาะแต่มันออก209เนาะค่ะ
จ้ะ แม่นจ้ะ
209ถือว่าฝันแม่นค่ะ
ค่ะ
รอบนี้เนาะค่ะต่อวิกต่องวด
จ้ะ
น้ำมนต์ให้915เนาะ
จ้ะ915
915เป็นเลขที่ผีเขียนให้เป็นผีผู้ชาย แล้วเพิ่นย่างอ้อมนี่อ้อมอยู่บ้านหลังนี้บ่คะ
จักมันออกอยู่ไสบ่ฮู้บ่แม่นบ้านเจ้าของ
บ่แม่นบ้านเจ้าของ
บ่จ้ะจักมันไปอยู่ทางใด
อืม
เจ้าของน่ะไปกับรถสองคนบ่มีไผไปนำเขาก็บอกอยู่ว่าอั่นทะเบียนรถมึงนั่นดิเขาก็ตบฝากระโปรงก็เปิดเพิบขึ้นยัง้ว่า
อืม โอ ค่ะ
เลขทะเบียนรถ
ขออนุญาตถ่าย ทะเบียนรถทางหน้าเนาะค่ะ ที่เพิ่นตบพาไปเบิ่งเลยค่ะเพิ่นตบหม่องใดคะ
ได้จ้ะ
ไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะ
โอ้เพิ่นย่างมา ย่างมาเพิ่นมาตบปึ๊บจั่งซี้ทะเบียนอันฝากระโปรงก็เปิดขึ้นเลย
อืม โอ้
ฝากระโปรงก็เปิดขึ้นเลย
อืม
คิดว่าสิซื้อขึ้นน่ะเอาตัวนี้ขึ้นเอาตัวนี้ขึ้น
อ๋อ
เป็น
5
ห้า
อืม
ตรงกับเลขผีเพิ่นเขียนให้
ค่ะ เลขทะเบียนนี่4918เนาะค่ะ
แม่นจ้ะ
เลขทะเบียน แต่ว่าเพิ่นตบขึ้นแม่นบ่คะ
ตบนี่ตบฝากระโปร้งเปิดขึ้นเลยก็คือว่าสิเอาตัวนี้ขึ้น
โอ อืม อ๋อ ก็เลยสิเอาทางหน้าขึ้น อีกแต้มหนึ่ง
จ้ะ จ้ะ
เพื่อที่สิให้ตรงกับความฝัน
แม่นจ้ะ
แต่ว่าเพิ่นเขียนให้อีหลีแม่นบ่คะ
เขียนให้อีหลี
เขียนให้915
จ้ะ 915
แต่ว่าเลขทะเบียนรถค่ะ
491
491ค่ะ กะ ขึ้นแต้มหนึ่งกับซีเมนต์ตัวเดียวกันเลยเนาะ
ขึ้นแต้มหนึ่งตัวเดียวกันเลยจ้ะ
ค่ะ ขึ้นแต้มหนึ่งรถตัวนี้รถคำรถคูณเนาะค่ะท่านผู้ชมได้โชคนำประจำเพิ่นว่าค่ะงวดวังหัน91ค่ะท่านผู้ชม91ผู้ใด
จ้ะ
เอาเป็น97ก็ได้เนาะคุณ
แม่น
น้ำมนต์เนาะ
แม่นจ้ะ
ค่ะ ผู้ใดเอาเป็น97ก็ได้เนาะค่ะ
จ้ะ
งวดนี้คลิปนี้เป็นคลิปแรก
แม่นจ้ะ
ก็เหลืออีกโค้งสุดท้ายเนาะ
จ้ะเดี๋ยวมาตามอีกโค้งสุดท้ายอีกเทื่อหนึ่ง
ค่ะโค้งสุดท้ายตามอีกเทื่อนึงค่ะท่านผู้ชมเพื่อความมั่นใจเนาะ
จ้ะ
ส่วนมาก น้ำมนต์นี่สิให้ แม่นอีหลีส่วนมากสิเป็นโค้งสุดท้าย
แม่น
มือเลขออกต้องมาตามมือเลขออกเลยเพราะว่าเพิ่นมักฝันเนี่ยมือแรงเนี่ยมือเช้ามากกะเลขออกเนาะ
จ้ะ
ค่ะต้องมาตามให้ได้แม่นสิอยู่ไห้อยู่ผู้ก็สิ ตามโทรข้อหาคือเก่าค่ะท่านผู้ชมโทรข้อหาคือเก่าค่ะตามให้ท่านผู้ชมให้ได้เนาะค่ะเป็นแนวทางค่ะในงวดนี้ น้ำมนต์มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่จ้าบ่มีจ้ะ
มีซ้ำนี่เนาะค่ะขอบคุณน้ำมนต์ได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้ำมนต์ค่ะในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2568นี่ค่ะน้ำมนต์นี่เพิ่นฝันเมื่อคืนนี่ล่าสุดเลยเพิ่นว่าค่ะฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเนาะค่ะ ฝันเห็นผีผู้ชายเพิ่นว่า มาบอกเลขเลยเพิ่นว่าค่ะบ่แม่นมาบอกค่ะมาเขียนให้เพิ่นว่าค่ะบอกว่าให้ซื้อเอาตัวนี้เด้อบ่ต้องไปซื้อตัวอื่นเพิ่นว่าเอาตัวนี้ละเพิ่นว่าค่ะ เขียนให้เลข3ตัวก็คือ915เนาะค่ะเป็นเลขผีเขียนให้เพิ่นว่าค่ะ หลังจากนั้นเนาะค่ะก็ย่างไปหารถน้ำมนต์เพิ่นว่า เอามือนี่ตบ กระบะทางหน้าเนาะค่ะฝากระบะทางหน้านี่ ตบเพิ่นว่าค่ะหน้ารถน้ำมนต์ลาทางหน้ารถนี่ก็เปิดขึ้นง้างขึ้นเพิ่นว่าค่ะพอง้างขึ้นแล้วเพิ่นก็บอกว่านี่ซื้อเอาตัวหน้านี่บอกน้ำมนต์เนาะค่ะหลังจากนั้นก็หายไปเลยเพิ่นว่าค่ะ น้ำมนต์นี่ก็เลยให้แนวทางมากก็คือ915เนาะค่ะเลขผีเขียนให้เพิ่นว่าค่ะแล้วก็491เนาะค่ะเป็นเลขทะเบียนรถ3ตัวหน้าเนาะค่ะแล้วก็918เป็น เลขทะเบียนรถ3ตัวท้ายเนาะค่ะให้เป็นแนวทางค่ะแต่ว่าเน้นๆก็คือ915เพิ่นว่าค่ะแนวทางของน้ำมนต์ในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2568เป็นคลิปแรกของเพิ่นค่ะก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำแน่เพิ่นว่าค่ะกันไว้ค่ะค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ